เปิดกล่องสุ่มกัน เฮ้ย กล่องเบาๆ นี่ มอลลี่ แล้วก็คิมมอนเวอร์อะไร ไม่รู้ เวอร์อะไรอ่ะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ นี่น้องน่ารักมาก เปิดอันไหนก่อน เอาอันนี้ก่อน เปิดนี้ออกไปก่อน ไม่อยากเปิดตรงนี้อะ เปิดตรงนี้แล้วกัน เอาอะไรก่อน เราจะยังไม่ดูการ์ดนะ อ๋อ นี่ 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 โอ๊ะ การ์ดจะไม่ออก การ์ดจะไม่ออก อยากได้กระต่ายทุกตัวเลย แกะตัวเลยนะ โอ๊ย ตื่นเต้น อ้าย แกะ เอ๊ะ สีเขียวเขียว สีเขียว กระต่ายน้องน่ารักมากเลยอะ ดูน้องนี่ น้องน่ารักอ่ะ น่ารัก นี่การ์ดน้อง การ์ดน้อง เย้ ตั้งไว้ก่อน แล้วก็เปิดมอลลี่ก่อน จะไม่เปิดข้างบนนะ จะไม่แกะอย่างนี้ แต่เราจะแกะข้างล่าง ไปแล้ว โอ้ย ลุ้น ลุ้น มอลลี่ อันนี้เราเคยมีไปแล้วตัวหนึ่ง ขอให้ไม่ได้ตัวซ้ำ มอลลี่ นี่ อันนี้ตัวที่เรามีแล้ว อันที่อยากได้ก็จะมีอันนี้ อันนี้ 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 ไปกัน เห็นการ์ดละ แต่ยังไม่เห็นตัวนะ อีเออสัก น้องสวยมาก มันเป็นแบบสลักไม้อะ ลองใส่ไปกัน ไม่มีอะไรเลย โอ้โห หนักจัง นี่การ์ดน้อง เอ้ย ลืมใส่อันนี้ คลิปนี้คือจะถ่ายแบบจอยๆ เพราะว่าได้ตัวที่อยากได้แน่นอน ลืมเก็บ มาค่ะ เปิดรอบที่ 100 ค่ะ ใส่ลงไป ปิด ชึบ ฟึบ อ่ะ ตั้งไว้ อันสุดท้าย ซิกเนเจอร์ นี่ตัวที่อยากได้ก็อยากได้ทุกตัวเลยในครอนี้ แล้วก็อยากได้ซีเคร็ตด้วย มันแกะจากข้างล่างแล้วกัน ตรงนี้จะแกะยากกว่ากล่องอื่นเลย มาแล้ว หวังว่าการ์ดจะไม่อยู่ตรงก้นนะ อ่ะ อันนี้ออกมากัน โอ้ย น้องน่ารัก ได้ข่าวว่าน้องมีชุดด้วย มาลองแกะกันเลย อ้าว ตื่นเต้นอะ แกะเลยนะ แกะไม่ออก ตื่นเต้นอันนี้สุดละ โอ๊ย พระเจ้าลงโทษ โอ้ย น้องสีชมพูนี่ เอ้ย มาใส่เสื้อให้น้องกัน เสื้อน้องใส่ยังไงอะ มาใส่ชุดนะ ชุดน้องใส่ยังไง ชุดน้อง นี่ชุดน้องน่ารักมาก ขาสอด น้องใส่ยากมาก น้องไม่มีรองเท้าอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ใส่ยากมาก เอ๊ะ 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 โอ๊ยมันใส่ยากมากเลยอะชุดน้อง น้องชุดน้องใส่ยังไง มันใส่อย่างนี้ใช่ไหม ดูการ์ดแป๊บ การ์ดน้องน่ารักมากเลย ดูการ์ด ไป เราจะต้องสู้ต่อ แย่งไปอีกความแค้นของฉันต้องได้สมใจ ไม่ใช่จำไว้ ใครมีวิธีใส่ที่ดีกว่านี้ <laughs> ช่วยบอกหน่อยนะคะ ได้แล้ว ใส่แขน เสร็จแล้ว <laughs> สู้ชีวิตมากน้อง อันนี้คือแบบมันดีทุกกล่อง ดีแบบดีๆอ่ะ ฟิน ว้าว มอลลี่ นี่คือตัวทั้งหมดนะคะ แกะมอลลี่ก่อนนะ มอลลี่ออกมาก่อน นี่คือทุกตัว น้องน่ารักมากเลยอ่ะ บ๊ายบาย